ท่านผู้เกิดวันจันทร์ จะแบ่งออกเป็นสามช่วง คือช่วงต้น ช่วงกลาง และช่วงปลายของชีวิต โชคชะตาของท่านผู้เกิดวันจันทร์ ตามตำราได้กล่าวไว้ว่า หญิงหรือชายที่เกิดในวันนี้ จะเป็นคนมีเสน่ห์ มีความสามารถในด้านการเจรจา รู้จักใช้ถ้อยคำที่ทำให้คนฟังหลงไหล จึงมักเป็นที่เอ็นดูรักใคร่ของผู้ใหญ่ ลักษณะนิสัยส่วนใหญ่จะเป็นคนรอบคอบ มีความตั้งใจในการทำงานอย่างจริงจัง คนเกิดวันจันทร์ ถ้าได้รับมอบหมายงานให้ทำแล้ว ก็มักจะสำเร็จผล หรือได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นได้เร็วกว่าคนอื่นๆ จึงเหมาะมากที่จะเป็นเจ้าคนนายคน หรือผู้บริหาร คนเกิดวันจันทร์ มักจะชอบคบหาคนที่มีฐานะดีกว่าหรือเก่งกว่าตนเอง ชีวิตวัยเด็กค่อนข้างจะลำบากอยู่สักหน่อย อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่ หรือมักจะสนิทกับปู่ย่าตายาย หรือญาติพี่น้องมากกว่าพ่อแม่ โชคชะตาวาสนาของคนเกิดวันจันทร์นี้ แม้ชีวิตอาจจะต้องลำบากในช่วงวัยต้น แต่ในช่วงวัยกลางคนจะกลับมาได้ดีและตั้งตัวได้ เพราะความสามารถของตัวเองเป็นหลัก สำหรับโชคชะตาในช่วงต้นได้มีการทำนายไว้ว่า ในช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี ชีวิตในวัยต้นของคนเกิดวันจันทร์ มักจะมีเหตุต้องโยกย้าย เปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่บ่อยครั้ง เช่นต้องเปลี่ยนที่อยู่บ่อย พ่อแม่อาจจะต้องแยกไปทำงานในที่ห่างไกล หรือจำเป็นต้องไปอยู่กับญาติผู้ใหญ่ ตามดวงชะตานั้น คนเกิดวันจันทร์จะต้องไปอยู่กับผู้ใหญ่ที่มีฐานะดี และมีอำนาจมากกว่าตนเอง ชีวิตจึงจะดีขึ้น ในช่วงอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปี ดวงชะตาจะมีทั้งดีและร้ายในคราวเดียวกัน ต้องระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออุบัติเหตุทั้งทางรถและทางเรือ หากจำเป็นจะต้องเดินทางไกลก็อย่าได้ประมาท ต้องมีสติอยู่เสมอ และในช่วงนี้อาจจะมีลาภที่มาพร้อมกับทุกข์ หรือจะเรียกว่าทุกขลาภก็ได้ ท่านอาจจะได้เรียนรู้ หรือได้ข้อคิดดีๆจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้อีกด้วย ในช่วงอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ปี ให้ระวังเพื่อนต่างเพศจะให้โทษ ซึ่งอาจมาในรูปแบบความหวังดี ความห่วงใยที่ไม่ใช่ความจริงใจ หรืออาจถูกกล่าวให้ร้ายในทางเสียหาย โดยเฉพาะเรื่องชู้สาว และการคบหากันกับคนไม่ดี ทางที่ดีช่วงนี้ยังไม่ควรมีความรัก หรือไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับเพศตรงข้ามจะดีกว่า ในช่วงอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ปี เป็นช่วงที่ชีวิตจะเริ่มดีขึ้น จะมีเหตุที่ทำให้ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เช่นเปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่ หรือได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น ท่านที่เกิดวันจันทร์ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง มักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ใครเห็นใครก็รัก กิริยาวาจาก็ดูงดงาม จนเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ที่ได้พบเห็น จึงทำให้ช่วงนี้ ท่านที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสจะได้พบเจอกับความรัก หรือได้พบกับเนื้อคู่ที่แท้จริง ถ้าเจอคนที่ถูกใจจงรีบตัดสินใจเสีย หากแต่งงานแล้วก็จะมีโอกาสได้มีบุตรทันใจ คำทำนายโชคชะตาในช่วงกลางของชีวิต จะเริ่มต้นในช่วงอายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ปี ดูเหมือนว่าช่วงนี้มีหลายเรื่องที่ท่านต้องระวัง โดยเฉพาะการมีปัญหากับผู้ใหญ่ ท่านต้องระวังในเรื่องของการแสดงออกทางอารมณ์ ไม่ควรมีปากเสียงหรือทะเลาะกัน เพราะผลที่จะได้คือความเสียหายและการเสียชื่อเสียงตามมา ส่วนในด้านการงาน ให้ระวังเพื่อนร่วมงานจะทำให้ท่านเสียทรัพย์ และช่วงนี้ ท่านต้องระวังของรักจะสูญหายหรือถูกพรากไป ท่านควรหาโอกาสสร้างกุศลกับสัตว์ใหญ่ สัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า หรือเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งขึ้น ในช่วงอายุ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ปี ช่วงนี้เป็นช่วงได้รับผลบุญ จะมากหรือน้อยก็ตามแต่ที่เคยได้สร้างเอาไว้ ซึ่งจะมาในรูปแบบของโชคลาภ ทำการค้าขายก็จะประสบความสำเร็จ การงานจะเจริญก้าวหน้าดีขึ้น คนลักษณะผิวเนื้อดำแดงจะนำโชคลาภและความโชคดีมาให้ท่าน สำหรับคนโสด จะเป็นโอกาสอีกครั้ง ที่ท่านจะได้พบได้ใกล้กับคนที่เป็นเนื้อคู่ จงหาโอกาสเหมาะและตัดสินใจเสีย แต่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ ถ้าเดินทางไกลต้องระมัดระวัง อย่าได้ประมาทในสิ่งที่คุ้นเคย และต้องมีสติอยู่เสมอ ในช่วงอายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี ให้ระวังเรื่องการเสียทรัพย์สินส่วนตัว เช่นการถูกยึด ถูกเรียกคืน ถูกอายัดเป็นต้น ในด้านการงานต้องระวัง ลูกน้องหรือหุ้นส่วนจะเป็นอริ ทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์เสียชื่อเสียง ช่วงนี้ให้ท่านระวัง เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย ในช่วงอายุ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ปี ในช่วงนี้ ถ้าได้เริ่มทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการค้าขาย ก็จะถูกโฉลก และส่งเสริมเจ้าของชะตา หากท่านมีงานประจำทำอยู่แล้ว ท่านก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริม หรือลองทำเพื่อเรียนรู้หาประสบการณ์ดู เพราะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ และส่งผลต่อความสำเร็จในอนาคตของท่านได้อีกด้วย ในช่วงอายุ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ปี ให้ระวังเรื่องการสูญเสียของรัก การพลัดพราก การจากลา และการห่างไกล ในช่วงอายุ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ปี ในช่วงนี้ เพื่อนฝูงจะนำโชคลาภความสุขมาให้ การงานการเงิน ครอบครัวจะดูสมบูรณ์พูนสุขในทุกด้าน แต่ในช่วงจะเริ่มเข้าสู่วัย สี่สิบ ปี ไม่ควรลงทุนเพราะเสี่ยงที่จะขาดทุน หรือมีเหตุที่ต้องเสียหายในภายหลัง และยังต้องระวัง ปัญหาในเรื่องทำนองชู้สาวอีกด้วย หากมีโอกาส ช่วงนี้ควรหมั่นทำบุญบ่อยๆ ในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปี ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะชะตาชีวิตยังคงมีเคราะห์อยู่ แต่ก็ยังมีความโชคดีจากการเสี่ยงโชคอยู่บ้าง ในด้านการงาน จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนอยู่ การเดินทางไม่ควรเดินทางไกล จะมีคนนำโชคลาภและความโชคดีมาให้ถึงบ้าน ในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปี ในช่วงนี้เป็นช่วงรับผลกรรม มากน้อยก็ตามแต่ที่เคยทำไว้ โดยจะส่งผลในรูปแบบของสุขภาพร่างกาย การถูกใส่ร้ายในทางเสียหาย บริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ ในช่วงสองปีนี้ ควรเว้นเรื่องการลงทุนและการเสี่ยงต่างๆ ในช่วงอายุ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ ปี เป็นช่วงที่การงานก้าวหน้า หรือปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้น มักมีโชคจากการเสี่ยงอยู่บ่อยครั้ง หากมีโอกาส ควรพาคนในบ้านไปตรวจสุขภาพร่างกายบ้าง และระวัง มิตรสหายจะเปลี่ยนเป็นศัตรูเพราะงานเป็นเหตุ หากจะทำการค้าขาย ให้ยึดหลักทิศเหนือ เป็นทิศของความสำเร็จ คำทำนายโชคชะตาในช่วงปลายของชีวิต ในช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า ปี หลังจากที่คนเกิดวันจันทร์ ได้ผ่านช่วงมรสุมชีวิตมาแล้ว สิ่งต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับ คนเกิดวันจันทร์นั้น มีข้อดีตรงที่เป็นคนรู้จักเก็บรู้จักใช้ จึงมักไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินทอง หรืออยากได้สิ่งใด ก็มักจะได้จากการเก็บสะสมจนครบ ในช่วงอายุ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม ปี ช่วงนี้จะมีโชคในด้านอุปถัมภ์ หรือได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมจากผู้ใหญ่ ทำให้หน้าที่การงานดำเนินก้าวหน้าดีขึ้น ในช่วงอายุ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า ปี ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเกิดทุกขลาภ แม้จะมีโชคลาภเข้ามา แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นัก ชีวิตอาจจะถูกเบียดเบียนรบกวนจากคนรอบข้างอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเป็นหลัก คนเกิดวันจันทร์ บางครั้งก็ดูเหมือนว่า เป็นคนทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น เวลาจะช่วยคน ช่วยเท่าไหร่ก็ช่วยไม่พอ ไม่จบไม่สิ้น หากช่วยน้อยไปหรือหยุดช่วย ก็โดนว่าโดนตำหนิ ทั้งต่อหน้าและลับหลังจนทำให้เสียหาย ซึ่งคนเกิดวันจันทร์ มักจะเจอปัญหาประเภทนี้อยู่บ่อยๆ หากมีโอกาสควรทำบุญให้ทาน เลี้ยงอาหารคนยากจน คนเล่ร่อนหรือเด็กกำพร้า จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ในช่วงอายุ ห้าสิบหกถึงหกสิบ ปี ในช่วงระยะนี้จะเป็นช่วงรับโชค รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ใครที่เคยสร้างกุศลสะสมบุญไว้มาก ก็จะเริ่มเห็นผลในช่วงนี้ ทำสิ่งใดก็จะเจริญรุ่งเรือง มีความสุขความสมหวังในหลายๆด้าน ในช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง ปี ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านควรหาเวลาไปตรวจสุขภาพร่างกายบ้าง โรคที่ต้องระวัง คือโรคเกี่ยวกับเบาหวานความดัน โรคไซนัส และโรคภูมิแพ้ ในช่วงอายุ หกสิบสามถึงหกสิบห้า ปี ช่วงนี้ระวังบริวารจะให้โทษ หรือทำให้เดือดร้อนเสียหาย หากจะรับใครเข้ามาดูแลปกครอง ก็ต้องดูให้ดีๆเสียก่อน เพราะช่วงนี้มีเกณฑ์ อาจจะตกที่นั่งลำบากเพราะบริวารได้ ในช่วงอายุ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด ปี ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงชะตาดีระยะหนึ่ง หน้าที่การงานดำเนินไปได้ด้วยดี มีลูกหลานคอยช่วยเหลือกิจการงาน ในช่วงอายุ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ ปี ในช่วงนี้ให้ท่านระวัง เรื่องของความเครียดที่ส่งผลต่อจิตใจและร่างกาย และให้ระวัง ปัญหาที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับคนในบ้าน ทำให้ต้องเสียทรัพย์ ในช่วงอายุ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ปี ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านวางมือจากหน้าที่การงานแล้ว ลูกๆหลานๆก็จะเข้ามาเป็นเสาหลักทำงานแทน อาจจะมีปัญหาด้านผลประโยชน์ระหว่างญาติพี่น้องกันบ้าง แต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ชีวิตบั้นปลายของคนเกิดวันจันทร์ ตามตำราพรหมชาติได้กล่าวไว้ว่า หากได้บุตรหญิงก่อน จะดีพึ่งพาได้ แต่หากได้บุตรชายก่อน ช่วงวัยต้นจะซุกซนดื้อรั้น กล้าคิดกล้าทำ แต่จะเริ่มพึ่งพาได้ ก็เมื่อเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว ชีวิตบั้นปลายของคนเกิดวันจันทร์ เมื่อหมดภาระที่ต้องดูแลลูกหลานแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเข้าวัดรักษาศีล ทำบุญทำทานจนหมดสิ้นอายุขัย